นิยามของคำว่าส่งสการนะครับ ในภาษาล้านนานั้นหมายความว่าอย่างไรนะครับ คลิปวิดีโอชุดนี้กับผมก็จะมาบอกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสาระน่ารู้ความรู้เกี่ยวกับคำว่าส่งสการนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมแล้วก็เข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมช่องteerapun thongsakul Channel นะครับ วันนี้จะมาบอกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับนิยามของคำว่า และก็ความหมายของคำว่าส่งสการนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องเท้าความก่อนว่าคำว่าส่งสการนะมีหลายคนเข้ามาถามใน Facebook มีหลายคนเข้ามาถามผมใน Twitter มีหลายคนเข้ามาถามใน ไลน์ กลุ่มบ้างนะครับ ว่าคำว่าส่งสการเนี่ยจริงๆมันคืออะไร บางคนก็ไม่เข้าใจความหมายนะครับ ตรงนี้ผมอยากจะบอกตรงนี้ครับว่าคำว่าส่งสการนะจริงๆแล้วมันจะมีความหมายแล้วก็มีที่มาที่แตกต่างกันออกไปนะครับคำว่าส่งสการเนี่ยจะมาจากคำว่าส่งสักการะ ส่งสักการะซึ่งมาจากคำศัพท์ที่เขาเรียกว่าในอดีตนะผู้เขียนเขาก็ได้คิดหรือว่าสันนิษฐานเอาไว้ว่าแต่เดิมแต่เดิมเนี่ยในพื้นที่ล้านนานะครับ ก็จะใช้ใช้คำว่าส่งสการเนี่ยจะใช้สำหรับอ่า ใช้สำหรับพิธีเผาเผาศพที่จะใช้กับบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นระดับเจ้านายหรือว่าครูบามหาเถระนะครับ หรือว่าบุคคลที่มีชนชั้นสูงทางสังคมนะครับ ดังนั้นแล้วก็จะมีการสร้างปราสาทศพหรือว่าเครื่องสักการะเผาส่งไปพร้อมอ่าไปพร้อมกับศพนะครับ ทั้งนี้เพื่ออะไรเขาก็จะมีจุดประสงค์เพื่อที่ว่าเพื่อเป็นเกียรติยศและก็สักการะบูชาผู้วายชนนะครับทั้งนี้ก็จะรวมไปถึงเครื่องทำบุญอุทิศถวายนะครับ เพื่อส่งให้ผู้วายชนเนี่ยไปใช้ในโลกหน้านะครับ ตามความเชื่อคติของล้านนานะครับ ดังนั้นชาวล้านนาเขาจึงเรียกว่าส่งสการหรือเรียกว่าส่งสักการะนะครับ และนี่ก็จะเป็นเรื่องของนิยามของคำว่าส่งสการนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอชุดต่อไป ผมteerapun thongsakul สวัสดีครับ